สวัสดีนะคะ สาม สี่ ห้า แบงค์นี้นะ กระดาษการ์ตูนพับครึ่ง พับครึ่ง แล้วก็ดัด ดัดให้โค้งนะ ดัดข้างไหนก็ได้ที่เราอยาก จะโชว์ตรงนั้นว่า สวยงามขนาดไหน อ่ะ อย่างนี้ เรียบร้อย จิ้มกาว นี่ไม่ซีเรียสนะ ถ้าเขาจะคลายก็ให้เขาคลายไป อันแรกนะ ม้วนก่อน ม้วนหนึ่งนี้ก่อน ม้วนสักสองสามรอบ แล้วก็จิก ที่จิกเพราะต้องการให้เขาตรงค่ะ ต้องการให้ไส้ในเขาตรงนะ อันที่สอง อันนี้จะใช้ฝั่งนี้นะ ฝั่งที่มี ยอดจำนวนตัวเลขอยู่ข้างใน เพราะว่าเขามีลายอะค่ะ เขาจะมีลายที่คล้ายๆ ก็เลยต้องการให้เขาดูคล้ายดูเหมือนหน่อยอะค่ะ โอ้เข้ามา น่ะนะ ลายการ์ตูนเขาก็เลยจะอยู่ข้างใน ต่อไปก็อันนี้ สับบางนะคะ ตรงข้ามกับอันเมื่อกี้ อันนี้คือข้อเสียของกล่องกาวอะค่ะ คือต้องรอให้เขาแห้งก่อน รอให้เขาเซ็ตตัว นี้นะ ให้เขาแน่นๆหน่อย ต่อไปตัวนี้ ตัวนี้ก่อน เลือกลายเลือกฝั่งที่ดู ดูดีดูคล้ายนะ อืม ใครจะค่อยๆเรียงหรือจะสับหว่างได้หมดค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆทำแล้วก็สังเกตเอาเนาะว่าเราชอบแบบไหน อันนี้เขาจะออกทรงแย้มๆ นี่แล้วนะ ไส้ในนะ ไม่นับหนึ่ง สอง สาม อันที่สี่ ตัวนี้อันที่สี่ อันนี้จะเรียงนะ ค่อยๆโอบเรียง ไม่ได้สว่างแล้วนะคะ จะค่อยๆโอบเขา อืม แต้มด้านนี้ก็คือเขาจะเห็นฝั่งด้านบนเนาะ ก็จะเห็นมุมด้านบน ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ อยู่ที่คนทำนะคะว่าเราชอบที่จะเอาสักประมาณกี่กีบกี่ชั้น อยากบานมากบานน้อย อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ผู้ทำและความพอใจนะ อ่ะ ของเราก็จะอยู่แค่นี้ จะหยุดแค่นี้ จะเอาแค่แย้มๆพอ ถ้าอยากได้กว้าง อยากได้ใหญ่กว่านี้เพิ่มกลีบเข้าไปนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดอกการ์ตูนค่ะ